ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เตรียมตัวออกเดินทางได้แม็คไกวร์ไปเวสต์แฮมยังไม่ปิดดีลยังไม่ชูเสื้อ แต่เชื่อกันว่าไปแน่นอน ถือเป็นจุดสิ้นสุดตำนานทั้งดีและแย่ที่เขาได้สร้างไว้ที่แมนยูไนเต็ดแม็คไกวร์จะได้เริ่มต้นใหม่ ในที่ที่เหมาะสมกับเขา กลับมายืนในจุดที่เคยยืน กลับมาเป็นกัปตันแม็กแฮร์รี่แม็คไกวร์และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ การแข่งขันภายในทีม การต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บ การติดโทษแบน การฟอร์มตก เช่นเดียวกับเหตุผลทางเทคนิค สมัยก่อนเคยถูกส่งลงเล่นทั้งๆที่ไม่ฟิต หลายๆเกมที่แม็คไกวร์โดนลบเหลี่ยมจนกลมดิกพลาดแบบอึ้งกันทั้งโลก และมันลามเป็นลูกโซ่ไปเลย มายุคนี้ชัดเจนว่าแม็คไกวร์อยู่ยากในยุคของเทนฮากเขาหมดลาย หมดชื่อไปทุกวันเพราะผิดพลาดแบบหน้าขมับมาเยอะความมั่นใจเขาสูญสลาย ยิ่งเล่น ยิ่งรั่ว การสื่อสารสับสน ทุกวันนี้มีชื่อติดทีมก็นับว่าโชคดีแล้วสำหรับกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอย่างเขาทำไมถึงเลือกแม็คไกวร์ต่อเทปกลับไปปีนั้น เอาตรงๆ เขาทรงดีนะครับแม็คไกวร์ไม่ใช่คนซื่อบื้ออะไรขนาดนั้น ตอนเด็กๆ เขาหัวดีมาก เรียนเก่ง เขามีความสามารถทางวิชาการพอตัว เล่นกีฬาก็เยี่ยมทำได้ดี ทั้งวิ่ง รักบี้ และปิงปอง แต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกที่จะเป็นนักฟุตบอล ร่างกายแข็งแรง ตัวใหญ่กว่าเพื่อนวัยเดียวกัน ช่วงวัยรุ่นเขาเคยเล่นกองกลางมาก่อน แต่โค้ชที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกลับได้ไอเดียว่าไอสิ่งที่แม็คไกวร์ทำได้ กองกลางคนอื่นก็ทำได้ เขาจึงถูกโยกมาเล่นเป็นกองหลัง เพื่อให้ขับประสิทธิภาพให้เหนือกว่าคนอื่นมากขึ้น เขาจึงเล่นเป็นกองหลังที่เล่นได้แบบกองกลาง ที่เชฟฟิลด์เขาค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา ได้ทั้งผู้เล่นดาวรุ่งแห่งปี ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีถึงสามซีซั่น รวมถึงติดทีมยอดเยี่ยมลีกวันถึงสามซีซั่น แล้วก็ได้โยกไปฮาวด้วยค่าตัว สองจุดห้า ล้านปอนด์ ช่วยให้สโมสรได้ขึ้นมาสูดอากาศที่ลีกบน ก่อนที่จะโยกไปเลสเตอร์ ค่าตัวรวมๆ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ เล่นดี แน่นๆกับจอห์นนี่อีแวนเนี่ยโอเคเลยที่เลสเตอร์ เป็นช่วงรุ่งโรจน์ในอาชีพครับ พาบอลไปข้างหน้าได้ วางบอลได้โอเค ปี สิบเจ็ด สิบแปด เขาลงเล่นทุกนาทีในลีกให้กับเลสเตอร์ เริ่มติดทีมชาติชุดใหญ่กับทีมชาติอังกฤษก็แข็งแกร่งครับ เขาเล่นในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ในฟอร์มที่ดี ตอนนั้นเขาเริ่มถูกโยงว่าจะย้าย เลสเตอร์จึงตั้งค่าตัวเขาไว้สูงในทันที ถ้าให้ไล่ชื่อผู้เล่นอังกฤษในตำแหน่งกองหลังที่เล่นได้แบบเขา นี่ก็นึกยากหน่อยนะครับ ภาษีของความเป็น Englishman มันกระตุ้นให้ค่าตัวเขาในตอนนั้นสูงขึ้นและสูงขึ้น เพราะมันมีเรื่องของการสื่อสาร จัดระเบียบบัญชาการ ความเป็นคนพื้นเพที่ภาพลักษณ์มันส่งผลกับหลายๆอย่าง การแข่งขันระดับสโมสรก็ต้องชิงไหวชิงพริบกัน คู่แข่งซื้อแมนยูไนเต็ดก็ต้องซื้อเพื่อแก้ปัญหาเกมรับในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่โดนถลุงไปถึง เจ็ดสิบ ประตูรวมในทุกรายการมากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี และชื่อชั้นของแม็คไกวร์ในตอนนั้นบอกได้ว่าตรงสเปค ร่างกายใหญ่โต แข็งแรง มีการเล่นเกมรับที่แน่นอน intercept ได้มาก บังบอลดี ขึ้นบอลได้ ถึงจะช้าและอืดไล่จับพวกแพ้พาวไม่ค่อยทัน แต่ลูกกลางอากาศเก็บกินได้สบาย ก่อนเขาย้ายมาแมนยูไนเต็ดเขาคือผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีที่สุดคนหนึ่งในลีกอังกฤษ เอาแค่ผู้เล่นอังกฤษในตำแหน่งกองหลังด้วยกัน แม็คไกวร์ถือว่าอยู่ในเบอร์ต้นๆของประเทศ แน่นอนว่าภาษีเขาดีกว่าลินเดเลิฟ ฟิลโจน คริส สมอลลิง หรือเอริกไบยี่ แถมยังเป็นคนอังกฤษแท้ๆอีก แม็คไกวร์จึงถูกคาดหวังจนเกินไป เพราะแฟนบอลคิดว่าเขาอาจจะทำหน้าที่ได้แบบริโอเฟอร์ดินานด์ที่เป็นหนึ่งในไอดอลของเขาร่วมกับจอห์นเทอร์รี่ฝันหวานกันเล็กน้อยว่าถ้าแม็คไกวร์ได้คู่หูที่ดีมาช่วยแมนยูไนเต็ดอาจจะกลับไปเป็นแชมป์ได้อีกครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวไปเสริมทัพด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกของนักเตะตำแหน่งกองหลังที่ แปดสิบ ล้านปอนด์เดี๋ยวนี้ถูกมองว่า panic buy เหมือนกันครับแซงหน้าสถิติเดิมของเฟอร์จิลฟันไดที่เคยถูกลิเวอร์พูลซื้อตัวในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นั่นคือประวัติศาสตร์ในตอนนั้น นั่นคือทางแยกที่ใครก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ซีซั่นแรกๆพูดโกงๆว่าไม่ได้แย่นะครับเขาขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญได้จริงๆก็มีมุมงุ่มง่ามบ้างอยู่กับทีมเพียงไม่นานก็ถูกโอเล่กุนนาโซชากุนซือปีศาจแดงณเวลานั้นแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมด้วยซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เขาลงเล่นครบทุกนาทีใช่ครับครบทุกนาทีในลีก สามสิบแปด เกมเต็มอิ่มจุใจกันไปเลยปิดซีซั่นแรกเรียกว่าสอบผ่านช่วยให้แมนยูไนเต็ดจบในอันดับที่สามของตารางได้อย่างน่าประทับใจซีซั่นนั้นเขาอยู่ในฟอร์มที่ไม่หลุดมากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ผิดพลาดเลยมันก็มีครับแต่ตำแหน่งในทีมของแม็คไกวร์เนี่ยยังคงมีเสมอได้เล่นติดกันแบบไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยเกิน เจ็ดสิบ เกมปีนั้นแมนยูไนเต็ดจบรองแชมป์และไปถึงรอบชิงยูโรป้าใน part ทีมชาติก็ยังเยี่ยมติดทีมชาติไปถึงรอบชิงยูโรเฟี้ยวเอาเรื่องครับแต่หลังจากที่แมนยูไนเต็ดโคตรวุ่นวายในหลายๆเรื่องไม่ระบุแล้วกันนะครับเดี๋ยวยาวจากนั้นก็ดูเหมือนแปลกๆไปเลยครับไหนจะที่เขาไปมีเรื่องมีราวที่ประเทศกรีซถูกจับกุมและถูกตัดสินลงโทษในข้อหาทำร้ายร่างกายตำรวจเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตรงนี้เชื่อกันว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอันหนึ่งเลยนะครับในอาชีพของเขาแม็คไกวร์โดนโทษคุกไป ยี่สิบเอ็ด เดือนแต่อุทธรณ์ได้ยังมีเรื่องคาๆกันอยู่พอราฟลังนิกเข้ามาครับก็ยิ่งชัดเทคนิคที่รังนิกใช้แม็คไกวร์เล่นไม่ได้พลาดเยอะแบบจะแจ้งแฟนบอลทีมอื่นเห็นแม็คไกวร์ได้ลงทีไรล่ะยิ้มอ่อนกลับกลายเป็นว่าเขาพร้อมจะสร้างความพินาศได้อย่างเหลือเชื่อในทุกวินาทีบ้างว่าเป็นเพราะแผนการเล่นที่ต้องดันเขาขึ้นสูงขึ้นมาซึ่งนั่นไม่ใช่กังฟูที่เขามีเขาช้าและลงไม่ทันประจำบางทีพอลงไปประจำตำแหน่งก็โลกไปหมดไม่รู้จะจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไงเล่นหย่อนไปเดเกอาก็ตวาดว่ามึงทำอะไรวะคือมันต้องระวังระแวงไปหมดส่งบอลก็ต้องแรงๆเอาให้ถึงเท้าเดี๋ยวพลาดแล้วกูโดนอีกมันเลยเละครับมันล้นไปหมดยิ่งเล่นยิ่งรั่วกระเซาะกระเซิงทั้งตัวสภาพดูไม่ได้ไปหมดจนถึงทรงผมเพื่อนๆก็หมดความเคารพไปนานเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เขาอยู่ในฟอร์มที่แย่ทั้งๆที่เป็นกัปตันแต่ไม่สามารถนำอะไรให้กับเพื่อนๆได้เลยแมนยูไนเต็ดก็เสียประตูเยอะมากมีช่วงหนึ่งมีสถิติเฉลี่ยแล้วว่าเขาทำ error to goal หรือก่อความผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตู ราวๆสิบนัดต่อครั้งหนึ่ง ไม่รวมจังหวะหวาดเสียวที่ถูกนำไปตัดต่อเป็นไฮไลท์ได้หลายนาที เขาถูกเป็นเป้าโจมตีมากขึ้นเรื่อยๆ และเรื่อยๆ เสียงโห่เริ่มหนาเส้นยามเขาลงสนาม มันกลายเป็นว่าเขาถึงกับโดนแฟนบอลทีมตัวเองโห่ใส่แล้วส่ายหัว ยิ่งพลาดยิ่งโดน โดยเฉพาะในเน็ตบรรดา content creator influ สายบอลสร้างมีมตลกขึ้นมาเพียบ ยิ่งกว่าคลิปของบริษัทฮาเขาถูกเอามาล้อมีทั้งหยอกเบาๆทั้งกระทืบซ้ำลามไปถึงขู่ฆ่าแม็คไกวร์เจ็บปวดนั่นคือเรื่องจริงครับแต่เขาก็เลือกตอบโต้เรื่องพวกนี้ในแบบของเขาเขาดึงอีโก้บางอย่างออกมายืนหยัดและท้าทายเขายังแสดงให้เห็นว่าเขายังมีจิตใจที่แข็งแกร่งไม่หลบซ่อนจนน่ากังวลว่าสุดท้ายแล้วเขาโอเคจริงๆหรือเปล่าแต่จะว่าไปแล้วในเกมกีฬานี้เขาต้องโดนขากความเกลียดชังใส่มากขนาดนี้จริงเหรอซีซั่นที่ผ่านมาชัดเจนแล้วครับว่าแม็คไกวร์ไม่น่าไหวเป็นกัปตันแต่ถูกดองอยู่ข้างสนามเขาต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ว่าใครจะปกป้องเขายังไงก็รู้กันว่ามันใกล้หมดเวลาของเขาเต็มทีเขาถูกถอดจากกัปตันและแทบไม่ได้ลงเล่นพอลงไปก็เล่นแบบโลกๆแก้ไม่หายเขาไม่เหมาะกับที่นี่มันหนักหนาเกินไปเขาต้องอยู่ในที่ที่เป็นของเขาจริงๆเวสต์แฮมเพิ่งรับทรัพย์ก้อนใหญ่หลังปล่อยไลฟ์ไปเงินจำนวนหนึ่งจะถูกลงมาทุ่มให้กับแม็คไกวร์เดวิดมอยคงรู้ดีว่าจะใช้งานเขาอย่างไรบรรยากาศความกดดันในสโมสรมันต่างกันลิบลับมอยก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนตอนที่ถูกทาบให้ไปคุมแมนยูไนเต็ดเขาพังภาพแต่พอกลับมายืนในจุดที่ควรยืนก็ชัดเจนว่าที่จริงเขามีฝีมือแม็คไกวร์ถูกมองว่าจะถูกในตำแหน่งที่เขาถนัดในระบบ compact ของมอยนักฟุตบอลทั่วไปอาจจะโดนถูกบอกว่าเป็นหุ่นยนต์ไร้ความรู้สึกแต่จริงๆแล้วเขาก็มีเลือดเนื้อเหมือนกับเราทุกคนนั่นแหละครับเมื่อเจ็บปวดก็เล่นได้แย่เมื่อจิตใจเบิกบานก็สร้างฟอร์มกันได้แต่ด้วยเส้นทางที่เลือกเองสู้ทั้งชีวิตเพื่อเข้ามาอาชีพนี้ยิ่งใหญ่ในสายตาแฟนบอลมันก็ต้องทนให้ได้ต้องสู้กับมันต้องนิ่งเป็นหินเป็นการยากที่จะเพิกเฉยคำวิจารณ์ของแฟนบอลที่มีต่อตัวเองไปเริ่มต้นใหม่เว้ยยังมีเวลาและมันดีกับตัวเองจริงๆขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ